พรานปีศาจ ภาคสอง ตอนที่สาม เจ้าวิเชียรนาถ เสียงริดริงขับขานกังวานแว่ว บรรเลงเพลงแห่งพงไพร กองไฟก่อไว้สำหรับให้ไออุ่น พรานชุ่มไม่ยอมปล่อยให้มอดดับหรือคุแดงเหลือแต่ทาน หมอหม่องฟื้นคืนสตินานแล้ว แต่อีกคนยังคงหลับไหลราวกับชั่วกัลปวสานจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก สองผู้ใหญ่นั่งกอดเข่ามองเด็กหนุ่มด้วยอาการเป็นห่วง มันไม่ดีขึ้นเลยหรือหมอ หมอหม่องโคลงศีรษะตอบแทนคำพูดถอนใจยาว ลูบศีรษะของบุญนำเบาๆ ขณะเดียวกันก็พยายามนำยาหอมสูตรที่แรงที่สุดซึ่งคิดค้นขึ้นมาเอง ชนิดที่ว่าช้างเป็นลมได้กลิ่นยังสะดุ้งฟื้น เรี่ยไล่ไปมาไกลๆจมูก อาการของมันแปลกนักลุง จะว่าเป็นลมอัมพาตก็ไม่ใช่ จะว่าลมชักก็ไม่เชิง ฉันงัดทุกตำรับการรักษาโรคเกี่ยวกับสติและลม ที่จะทำให้นอนเป็นผักแบบนี้ออกมาจนหมดไส้หมดพุงแล้ว พูดตรงๆ ตอนนี้น่ะเราทำได้แค่รอเท่านั้น เฮ้ย รอก็รอ ข้าไม่อยากไปไหนเลยถ้าไอ้บุญนำมันไม่ฟื้น ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็พามันกลับหมู่บ้าน เรื่องตามหาสังพยาไว้ค่อยว่ากันคราวหลังเอาไอ้นี่ให้ฟื้นก่อน ข้ามีเรื่องอยากถามมันเป็นภูเขาเหล่ากาทีเดียว เรื่องอะไรแล้วลุง ช่วงที่ฉันหลับไปเกิดอะไรขึ้นฉันพลาดอะไรไป มากทีเดียวเลยละหมอเอ้ยมากทีเดียวเลย พรานชุ่มว่าและท่ามกลางเสียงปะทุของลูกไฟเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นถูกถ่ายทอดให้หมอหม่องฟังโดยละเอียด และแน่นอนเมื่อพรานชุ่มเล่าทุกอย่างให้ฟังหมอหม่องเงียบกริบไปในบัดดล ตกลงนะเจ้าบุญนำมันเป็นใครกันแน่ ไม่ใช่แค่ลุงแล้วล่ะฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน หมอหม่องครวญในใจ ลมดึกสงัดพัดวิวหอบไอหนาวมาต้องผิวกาย ทั้งพรานชุ่มและหมอหม่องสถานว่าเป็นครั้งคราว ต้องขอบใจกองฟืนใหญ่ที่บุญนำเก็บรวบรวมเอาไว้ มันมากพอจะทำให้ไฟโหมได้แรงและสร้างไออุ่นได้ไม่มีแผ่วทีเดียว บุญนำเอ้ยเอ็งจะมาสร้างปาฏิหาริย์ให้พวกข้าเห็นแล้วก็เอาแต่นอนนิ่งแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ อย่าทำให้คนแก่อย่างข้าต้องเป็นห่วงนักเลย ลุกขึ้นมาเถอะวะนอนนานไปแล้ว ราวกับน้ำเสียงและรูปประโยคอันอ่อนโยนที่เปล่งออกมาจากปากของพรานชุ่มซึ่งเป็นไปได้ยากกว่าทำให้ช้างบินได้เป็นศัพท์สำเนียงทิพย์ที่เข้าถึงแก่นในใจของบุญนำ เด็กหนุ่มค่อยๆเปิดเปลือกตาช้าๆสองแขนยันกายลุกขึ้นนั่งสะบัดศีรษะไปมาไล่ความมึนงง ฟื้นแล้วหรือ หมอหม่องและพรานชุ่มถามเสียงตื่นพร้อมกัน อ๋อ ยังหรอกจ้ะตอนนี้ฉันยังนอนอยู่แค่ละเมอก็เท่านั้นเอง พรานชุ่มถึงกับหนวดกระดิกเมื่อได้เจอประโยคยียวนของบุญนำ นิ่งไปครู่ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเสียก้องไปทั่วทั้งราวไพรหมอหม่องนั่งงงเป็นไก่ตาแตกและยิ่งงงหนักกับประโยคต่อมาของพรานชุ่มสำคัญนักสำคัญนัก <laughs> ตกลงจะไม่ถามกันเลยใช่ไหมไอ้ตัวตนที่ว่านั่นนะเฮ้ <laughs> ก็เรื่องที่สมควรรู้จะรู้เองเมื่อถึงเวลาจ้ะ บุญนำตอบเสียงเรียบเช่นเดิม จังหวะนั้นเองทั้งพรานชุ่มและบุญนำหันขวับไปยังความมืดทางทิศเหนือ พรานชุ่มเสียยิ้มดวงตาวาวโรจน์เมื่อรับรู้ได้ถึงการมาของพลังงานบางอย่างอันแสนชั่วร้าย ซ้ำยังสัมผัสได้อีกว่ามันอยู่ไกลและกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาด้วยความรวดเร็วนั่นย่อมหมายความว่า สัมผัสของข้ากลับมาแล้วใช่ไหมวะไอ้บุญนำ จ้า ก็อุรคนาคไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ผืนป่าที่ลุงเคยเป็นเจ้าของกลับมาเป็นของลุงอีกครั้ง เอาเลยจ้าลุงพลานเต็มที่ หมอหม่องสะดุ้งโหยงจนเผลอทำกระปุกยาหอมหลุดมือเมื่อเสียงคำรามของเสือแว่วมาแต่ไกล เสียงป่าไผ่โอนเอ็นเสียดสีกันเอียดอาร์ตสู้ซ่าราวกับตบะของมันยังผลให้กระทั่งแมกไม้ครั่นคราม แล้วลุงลุงเสือเออ <laughs> ไม่ใช่เสือธรรมดาด้วย เข้ามาเลยกูอัดอั้นมาตั้งแต่กระเช้าแล้วโว้ย ทั้งที่เมื่อครู่ที่ผ่านมาเสียงมันยังคำรามอยู่ไกลออกไปพอสมควรแท้ๆทว่าตอนนี้กลับครางเครืออยู่ในความมืดด้านหลังเพิงพัก พรานชุ่มฉวยเอาดุ้นฟืนขนาดพอเหมาะซึ่งกำลังลุกโชนไปด้วยเปลวไฟโยนไปยังจุดนั้นทันทีหมอมองฉี่แทบเล็ดเมื่อแลเห็นในตาเขียวปัดสะท้อนแสงไฟไหนจะลวดลายอันเป็นอัตลักษณ์ของนักล่าแห่งพงไพร ทว่าขนาดตัวมันใหญ่พอๆกับโคทึก ด้วยความที่ผืนดินยังความชุ่มชื้นอยู่ดุ้นไฟจึงค่อยๆมอดแสงลง ภาพเสือใหญ่ค่อยๆถูกความมืดกลืนกินทีละน้อย ก่อนจะหายวับไป เสียงอุ้งเท้าขนาดใหญ่เดินย่ำอ้อมมาทางด้านหน้า และนั่นเองขนทุกอนูบนร่างกายของหมอหม่องลุกวาบไม่มีอิดออดสักเส้น จากแสงไฟในกองทำให้แลเห็นมันได้ชัดถนัดตาขนาดตัวเท่าโคถึงนั้นหาใช่ภาพหลอน ลวดลายเป็นริ้วสีดำตัดกับขนสีฟาง เขี้ยวขาววาววับสะท้อนแสงไฟเมื่อมันแสยะคำราม ประกายในตาของมันช่างวาวโรจน์ประดุจดวงดาราบนฟ้ามืดดำ สมิงพราย <laughs> พรานชุ่มเห็นดังนั้นแทนที่จะหวาดหวั่นกลับยิ้มเหี้ยมขบกรามคำรามในลำคอย่างเท้าออกจากเพิงพร้อมมีดพรานคมขาววาววับ ลานกว้างหน้าเพิงพักนั้นจะกลายเป็นลานสังหาร การต่อสู้อันน่าตื่นตาตื่นใจระหว่างพรานปีศาจและสมิงพรายซึ่งคงถูกเจ้าป่าโกสุมส่งมาอย่างไม่ต้องสงสัยกำลังจะเริ่มขึ้น สองสามเก้าเมื่อได้ระยะพรานชุ่มไม่รอช้าพุ่งเข้าใส่ทันทีสมิงพรายเองก็ประสาทไวตามวิสัยนักล่าซ้ำยังเป็นปีศาจตวัดอุ้งเท้าที่กลางกรงเล็บสวนทันทีพรานชุ่มรั้งตัวกลับหลบได้แบบเส้นยาแดงทว่าฝ่าเท้าที่สับสุดแรงไม่ได้หยุดอยู่กับที่ถลายตามความลื่นจนพาตัวเองเข้าไปซุกอยู่ใต้ท้องศัตรู แน่ละโอกาสแบบนี้ดียิ่งกว่านรกประทานให้สมิงพรายอ้าปากงับลงไปที่คอพรานชุ่มทันทีและทันทีเช่นกันพรานปีศาจยกแขนขึ้นกันเหวี่ยงข้อมือเปลี่ยนการถือมีดหงายคมขึ้นใช้ท่อนแขนเป็นหมอนรองสันคมเขี้ยวฝังลึกถึงกระดูกแต่คมมีดของพรานชุ่มก็ยังผลให้สมิงพรายปากฉีกเช่นกัน จำต้องถอนเขี้ยวออกจากท่อนแขนที่มีมีดพรานเป็นประการแรกแบบฉับพลันคำรามลั่นด้วยอาการทั้งโกรธทั้งเจ็บปวด พรานชุ่มเองก็ใช่ว่าจะหนังหนาตราช้างถึงจะทะนงตัวว่าตนเองเป็นครึ่งปีศาจแต่แขนข้างนั้นก็เจ็บหนักจนเรี่ยวแรงจะกำมีดแทบไม่เหลือจำต้องเสือกเท้าสองข้างดันตัวเองออกห่างเพื่อสร้างระยะปลอดภัย นอนแผ่หลาพยายามยันกายลุกขึ้น แต่น่าแปลกที่ความเจ็บปวดยิ่งทวีอาการหนักจนต้องทิ้งตัวนอนหงายหลายครั้งหลายหน สมิงพรายเมื่อเล็งเห็นว่าพรานตรงหน้าแม้จะเป็นตัวอันตรายแต่ตอนนี้สิ้นท่าแล้ว จึงหันเหเป้าหมายมาที่สองคนในเพิงพักแทน วายปวงหมอมองโอดครวญในใจเมื่อเห็นในตาเขียวปัดแหลมมายังตนทั้งคู่ มือควานหาอาวุธในย่ามเป็นการใหญ่ขณะเดียวกันสมิงพรายย่างสามขุมเข้ามาหา เลือดสดสดจดย้อยเป็นทางทั้งจากบาดแผลของมันและน้ำลายปนเลือดของพรานชุ่ม หมอหม่องขว้างบางสิ่งบางอย่างออกไปสุดแรง พรานชุ่มเห็นเช่นนั้นก็เข้าใจว่าคงเป็นควายธนูหรือหุ่นพยนต์ยังนึกแปลกใจว่าหมอหนุ่มผู้นี้มีของดีกับเขาด้วยหรือ แล้วเหตุใดที่ผ่านมาตนจึงไม่รู้ ป๊อก เสียงวัตถุที่หมอหม่องใช้เป็นอาวุธกระทบหน้าผากสมิงพรายได้ยินชัดถนัดหูก่อนที่มันจะร่วงกลิ้งโคโลอยู่กับพื้น กระปุกยาหอม ไอ้หมอมึงจะเอายาหอมมาปราบเสือเนี่ยนะโอ้โหกูจะบ้าตาย พรานชุ่มตะโกนลั่นอยากจะกลั้นใจตายเสียเดี๋ยวนั้น ก็จะให้ฉันทำยังไงเล่าลุงฉันเองก็สิ้นปัญญาแล้วเหมือนกัน แม่จ๋า สมิงพรายคำรามด้วยความรำคาญใจหมอหม่องร้องสุดเสียงด้วยอาการหวาดผวาสมิงพรายไม่รอช้าตัวอันตรายที่สุดยังลุกไม่ได้เหยื่อสองคนในเพิงพักก็ไม่ต่างจากลูกไก่ในกำมือ มันเหย่าเข้าหาทันทีทว่ากลับต้องกระโจนถอยห่างเมื่อจู่ๆเปลวไฟบังเกิดเคลื่อนไหวด้วยอาการพิกลมันโหมเข้าหาสมิงพรายได้ราวกับมีชีวิตไม่ว่าจะกระโจนอ้อมไปทางใดก็ไม่สามารถย่นระยะห่างได้ไฟในกองเป็นดักทางและพร้อมจะแผดเผาขนสีฟางของมันให้มอดไหม้ตลอดเวลา พรานชุ่มไม่สงสัยแม้แต่นิดเดียวว่าใครเป็นผู้กระทำปาฏิหาริย์นั้นกัดฟันเรียกจิตปีศาจเข้ามาสิงยังร่างของตน เมื่อคลายจากอาการเจ็บปวดก็จำพรวดเข้าหาสมิงพรายที่ยังเอาแต่ยักแย่ยักยันเล่นกับไฟโดยไม่รู้ตัว กว่าจะสำเนียกได้พรานชุ่มก็หวดแข้งเสยเข้าเต็มท้องจนตัวกองตามด้วยวาดแขนข้างที่เลือดยังไหลโสมเข้าที่ก้านคอเล่นเอาสุดหวบลงตรงนั้น จังหวะที่พรานชุ่มจะกระทืบซ้ำหมายให้ก้านคอขนาดคนโอบของมันหักสมิงพรายกลิ้งหลบและยันกายลุกขึ้นคำรามขู่จนเลือดกระจายเป็นฝอยทว่ามันก็ทำเพียงเท่านั้นขู่แล้วร่นถอยขู่แล้วร่นถอยจนได้ระยะก็ม้วนหัวม้วนหางหนีหายไปกับความมืด อย่าตามไปเลยจ้าลุงปล่อยมันไปเถอะ บุญนำร้องปรามเมื่อพรานชุ่มตั้งท่าจะตามมันไปหากใครอื่นมาเห็นคงไม่เชื่อว่าคำเตือนของเด็กหนุ่มจะได้ผล พรานชุ่มเดินโงนเงนกลับเข้ามานั่งในเพิงพักยื่นแขนที่บาดเจ็บให้หมอหม่องทำการรักษาโดยไม่ใช้คำพูด เอ็งนี่มันชักจะเก่งกาจเกินไปแล้วนะไอ้บุญนำ ถ้ามีฤทธิ์มีเดชขนาดจัดการกับมันได้จะให้ข้าไปเหนื่อยทำไมตั้งแต่แรกวะ ก็ลุงเป็นพรานนี่ส่วนฉันเป็นศิษย์ของพี่ครูฉันเป็นหมอจะให้ฉันสู้กับเสือสางก็คงจะไม่พ้นขว้างกระปุกยาหอมใส่เท่านั้นเอง หมอมองหันขวับเมื่อรู้ว่าบุญนำค่อนแคะตน จิปากบนอุบอิบล้างแผลโปะยาพันผ้าด้วยความชำนาญ ครั้นแล้วต่างคนก็ต่างนิ่งไป นิ่งนานจนพรานชุ่มทนไม่ไหวโอ้ยขอร้องเถอะวะไอ้บุญนำบอกพวกข้ามาเถอะว่าแท้ที่จริงแล้วน่ะเองเป็นใคร อืม ฉันเองก็ไม่รู้จะบอกลุงพรานยังไงดีเพราะฉันเองก็ไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่ บอกแต่ชื่อได้ไหมจ๊ะโอ้แค่ชื่อก็ยังดี อีกครู่ใหญ่ที่บุญนำนิ่งไปดวงตาเมื่อมองเปลวไฟด้วยอาการเลื่อนลอย เขาชื่อวิเชียรนาถจ้ะ พรานชุ่มสะดุ้งใจขนลุกวาบเพราะนามที่เด็กหนุ่มเอ่ยมานั้นตนเองเคยได้ยินอยู่เหมือนกันแต่นานมากแล้ว จึงอยู่ที่ผืนป่าพนาไพรทุกแห่งหนย่อมมีเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองเช่นเดียวกับที่ตนและสางพญาเป็นเจ้าป่าของที่นี่และโกสมเป็นเจ้าป่าของทิศอีสาน แต่วิเชียรนาถนั้นคือนามที่อยู่บนจุดสูงสุดของบรรดาเจ้าป่าทั้งหลาย บางก็ว่าท่านอยู่ในรูปกายของราชสีห์ใหญ่จากป่าหิมพานต์บางก็ว่าท่านเที่ยวท่องไปตามสถานที่ต่างๆในรูปลักษณ์ของภิกษุหนุ่มผู้ไม่เคยชราภาพและบางก็ว่าท่านอยู่ในรูปของพญานาคผู้ปกครองขุนเขาอันเป็นสถานที่สถิตของเทพเทวามีหน้าที่อารักขามิให้ผู้ใดกล้ำกลายเข้าไปได้ เรื่องราวเรื่องเล่าของวิเชียรนาถหรือเจ้าวิเชียรนาถนั้นมีหลายตำนานหลายที่มาทว่าจะมีจุดเชื่อมเพียงหนึ่งเดียวคือ ท่านเป็นเจ้าแห่งเจ้าป่าและมีสายฟ้าเป็นอาวุธ ประเดี๋ยวก่อนนะบุญนำไงเองถึงเรียกว่าเขา ไม่ใช่เองคือเจ้าวิเชียรนาถมาเกิดหรอกหรือ ไม่เชิงจ้ะเอมันบอกยากจังเหมือนเหมือนกับการแบ่งภาคอะไรทำนองนั้นแหละจ้าลุงพลาน ฉันเป็นส่วนหนึ่งของเขา จู่ๆบุญนำเกิดหยุดพูดไปดื้อๆราวกับกำลังฟังใครหรืออะไรอยู่ ฉันบอกลุงได้เท่านี้ละจ้ะขอร้องเถอะนะอย่าถามฉันอีกเลย เอาไว้ถึงเวลาลุงก็จะรู้ทุกอย่างเองเขาบอกมาแบบนั้น ด้วยเหตุนั้นพรานชุ่มจึงไม่ดึงดันต่อเพราะเข้าใจในเหตุผลของบุญนำ แต่ไหนแต่ไรเด็กหนุ่มผู้นี้เป็นคนซื่อถามตรงตอบตรงไม่ปิดบัง หากเจ้าตัวกล่าวว่าบอกได้เพียงเท่านี้ก็คือเท่านี้ จริงอยู่ว่าพรานชุ่มมีสารพัดวิธีที่คิดว่าจะเอามาใช้เค้นความจริงจากปากบุญนำได้แต่หากทำเช่นนั้นมิเท่ากับเป็นการหักหานและสร้างความขัดเคืองอันจะนำไปสู่ความไม่พอใจในภายหลังหรือ ฉะนั้น เท่านี้ก็คือเท่านี้เมื่อถึงเวลาจะรู้เองก็คือแบบนั้น ครึ่งคืนหลังซึ่งเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงจะสว่าง นิทารมอันเป็นสิ่งจำเป็นจึงเกิดแก่ทุกคน ไม่ทราบด้วยเหตุผลใดพรานชุ่มรู้สึกว่าค่ำคืนนี้ไม่จำเป็นต้องมีเวรยามคอยคุ้มกันใดๆอีกเพราะภัยร้ายจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วตราบจนรุ่งสางไม่ก็การเดินทางในวันต่อไป ดังนั้น เมื่อแลเห็นว่าหมอหม่องและบุญนำนอนตะแคงคุดคู้หันหลังให้กันและเริ่มกรนแผ่วเบาเป็นจังหวะเปลือกตาของพรานปีศาจจึงค่อยๆรีปิดลง มันหนักอึ้งมันแสบและโหยหาการฟื้นฟูที่ดีที่สุดของมนุษย์นั่นก็คือการนอน ตามวิสัยพรานผู้เจนไพรและวิสัยของผู้ที่ถูกปลูกฝังเรื่องนอนง่ายตื่นง่ายอยู่ทุกวี่ทุกวัน พรานชุ่มและบุญนำลุกล้างหน้าล้างตาหุงหาอาหารตั้งแต่ตะวันยังไม่โผล่พ้นทิวไม้ มีเพียงแสงสว่างรำไรให้พอเห็นเส้นลายมือ ทางด้านหมอมองเห็นท่าเรื่องเมื่อวานจะหนักหนากับความรู้สึกเกินไปกระมัง ช่วงเช้ามืดที่ทั้งคู่ลุกขึ้นมาจึงรับรู้ได้ว่าหมอหนุ่มผู้นี้มีอาการจับไข้ โชคดีย่อมมีอยู่ในผู้โชคร้าย ตัวยาสำหรับแก้อาการธาตุสี่แปรปรวนหมอหม่องเตรียมมาด้วย บุญนำจัดการบดตัวยาทั้งหลายและนำไปต้มประคองศีรษะหมอหม่องขึ้นให้จิบประมาณหนึ่งถ้วยชา เพียงชั่วโมงเศษจากใบหน้าที่ซีดเผือดก็เริ่มปรากฏเลือดฝาดขึ้นทีละน้อยเป็นลำดับ รวมถึงอาการหลับลึกเพ้อพกผวาเป็นครั้งคราวยังทุเลาลงไปด้วย เมื่อหมอหม่องรู้สึกตัวบุญนำป้อนข้าวต้ม เพื่อไม่ให้ท้องว่างและป้อนยาอีกหนึ่งถ้วยชาให้หลับต่ออีกสักชั่วโมงเศษอาการหมอหม่องเริ่มดีขึ้นจนลุกนั่งและบอกอาการได้ เขาเพียงแต่ยังหลงเหลือความเพลียและอิดโรยอยู่เท่านั้น นั่นทำให้พรานชุ่มรู้สึกสบายใจไม่ใช่เพราะจะได้เดินทางต่อแต่เป็นเพราะเกรงว่าเพื่อนร่วมคณะจะมาตายเอากลางทางโดยที่ตนช่วยเหลือไม่ได้ นึกขอบใจโชคชะตาที่ตนยอมเชื่อบุญนำพาเด็กหนุ่มผู้นี้มาด้วย การเดินทางซึ่งเปลี่ยนจากทิศเหนือเบี่ยงขวาไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสานตามการเรียกขานแต่โบราณ มาเริ่มขึ้นเอาช่วงบ่ายที่แดดร้อนจัด แม้พรานชุ่มจะแนะนำให้หมอหม่องพักอีกสักคืนแต่เจ้าตัวปฏิเสธ มันรอช้าไม่ได้หรอกลุงเรื่องอุรนาคอะไรนั่นน่ะที่ข้ามเขตมาขดตัวอยู่ที่นี่ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วว่าเราจะปล่อยให้ป่านี้ขาดผู้ดูแลที่เป็นเจ้าป่าจริงๆไม่ได้ ตัวลุงเองก็ใช่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสิงสู่อยู่กลางป่าชั่วนาตาปีไม่ใช่หรือ ฉะนั้นการไปช่วยสางพญาให้เร็วที่สุดนั่นแหละทางแก้เดียวก่อนที่จะมีตัวอะไรมาอยู่ที่นี่อีกแล้วเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยเดิม แม้ความตั้งใจของหมอหนุ่มจะแรงกล้าจนน่ายกย่อง แต่ร่างกายมนุษย์เมื่อมันทรุดโทรมอ่อนแรง มันก็ต้องพัก แทบทุกๆชั่วโมง ทั้งสามต้องหาร่มไม้สำหรับให้หมอหม่องนั่งพักคลายเหนื่อย บุญนำคอยบังคับให้ดื่มยาเย็นรสขมแทนน้ำ น่าแปลกที่ตนเองเป็นหมอแท้ๆ แต่กลับมีอาการแอะยา หรืออาการที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่อยากกิน พรานชุ่มหัวเราะคิกกับสิ่งที่บุญนำทำต่อผู้เป็นครู ทั้งขู่ทั้งบังคับ นั่นราวกับหมอหม่องกลายเป็นเด็ก และบุญนำเป็นผู้ใหญ่ก็มีปาน เวลาเย็นย่ำตะวันอ่อนแสงล่วงเข้ามาถึงอีกครั้ง ทั้งสามพากันเดินทางมาถึงหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขา มีเรื่องเล่าตั้งแต่ก่อนเก่าสมัยพรานชุ่มยังเด็ก หมู่บ้านแห่งนี้ก็ร้างผู้คน มีเพียงผีร้ายและวิญญาณทรมานอาศัยอยู่ แล้ว ทว่าบัดนี้ไม่เป็นเช่นนั้น ทำไมแล้วลุง พวกนั้นไปเกิดแล้วเหรอ เปล่า พรานชุ่มปฏิเสธเสียงแผ่ว เมื่อมองไปยังหมู่บ้านที่ตั้งตระหง่านอึมครึมอยู่เบื้องหน้าสักสองสามเส้น มีพระธุดงค์ท่านมาจัดการ วิญญาณในหมู่บ้านนี้ตั้งแต่เด็กจนแก่ร้ายกาจปานปีศาจจากขุมนรก กำหนักเกินไปจนไม่อาจไปเกิดได้ ท่านจึงจัดการสะกดเอาไว้ และจะมาเทศนาโปรดให้พวกนั้นคลายความดุร้ายลง ตนใดคิดได้ก็หลุดพ้นไปชดใช้กรรมตามวิถี ตนใดที่ยังไม่สามารถเข้าถึงแก่นธรรม ก็ต้องถูกกักขังต่อไป แม้จะไม่ออกมาหลอกหลอนพรานป่าหรือนักเดินทาง แต่ดวงวิญญาณนับร้อยก็ยังคงถูกกักขังเอาไว้ที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านนั้นล่ะ แล้วพระธุดงค์ที่ว่าท่านจะมาเทศอีกเมื่อไหร่กันล่ะลุง เรื่องนั้นใครจะไปรู้วะ อาจจะยังไม่มา หรืออาจจะเทศไปแล้ว หรือไม่ ท่านก็อาจจะถึงแก่กาล มรณภาพไปแล้วก็ได้ เรื่องมันตั้งหลายปีดีดักแล้วนี่หว่า อีกอย่างมันเป็นแค่เรื่องเล่าด้วย ถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าปลอดภัย เราจะนอนกันที่นั่นใช่ไหมลุง ไม่ คราวนี้เป็นบุญนำที่ค้านขึ้น อาการพี่หมอยังทรงๆสุดๆ เข้าไป เกิดสะกดที่พระธุดงค์ท่านทำไว้คลาย จะกลายเป็นผีซ้ำดำพลอย อีกอย่าง พักตรงนี้มีลำห้วยอยู่ไม่ไกล สะดวกทั้งกินและนอน ถูกไหมจ๊ะลุงพราน โอ้ ตามนั้นละวะ <laughs> ฉลาดเจียวนะเอง พรานชุ่มว่าก่อนลงมือหักร้างทางพงเอาป่าโปร่งใกล้ๆนั้น ปรับพื้นดินให้เรียบพอสำหรับนั่งพักนอนพักได้โดยง่าย บุญนำรับหน้าที่ก่อไฟ ตักน้ำหุงหาอาหาร ส่วนหมอหม่องถูกสั่งด้วยเสียงเฉียบขาดว่าให้นั่งอยู่เฉยๆ ห้ามทำอะไรทั้งนั้น ยามโพลเพลเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมทั่วอาณาบริเวณอีกครั้ง ทว่าคราวนี้พรานชุ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก หลายครั้งที่เหลียวมองยังหมู่บ้านร้างผีสิงนั้นจนหมอหม่องจับสังเกตได้ผนวกเข้ากับบรรยากาศที่เพิ่งจะห้าโมงเย็นแต่ตะวันลับหมู่ไม้ไปแล้ว เนื่องด้วยจุดที่อยู่นั้นถูกรายล้อมด้วยแมกไม้เสียแงนคอตั้งบา นั่นทำให้หมอหนุ่มเกิดความสงสัยและคิดไปแล้วถึงเรื่องร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก มีอะไรหรือลุง ฉันเห็นลุงเหลียวมองหมู่บ้านร้างนั่นหลายรอบทีเดียว รู้สึกถึงอะไรได้หรือ ไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะเอ็งพักผ่อนเถอะแต่อย่าหลับก็แล้วกันนอนทับตะวันจะไข้หนักเอา ประเดี๋ยวข้าวปลาอาหารเสร็จเมื่อไรบุญนำมันก็เรียกเองเดี๋ยวข้ามาปวดท้อง ว่าแล้วพรานชุ่มก็ลุกและเดินหายเข้าไปกับป่าดงพงทึบ หมอมองมองตามหลังกระทั่งแลไม่เห็นจึงไล่สายตาละเลียดรับเอาธรรมชาติยามเย็น ครั้นแล้วต้องสะดุ้งโหยงเมื่อเห็นว่าบุญนำกำลังเดินตามคนกลุ่มหนึ่งด้วยท่าทีแสดงชัดเจนว่าไม่เต็มใจ บุญนำกำลังถูกฉุดกระชากลากถูและเป้าหมายที่คนเหล่านั้นจะพามันไปคือหมู่บ้านร้างผีสิง ลุงลุงลุงชุ่มลุงชุ่มไอ้บุญนำถูกพาตัวไปแล้วลุง เงียบไร้เสียงตอบจากพรานชุ่มทั้งที่ระยะเวลาคล้อยหลังเพียงไม่นานไม่น่าถึงสองสามนาทีด้วยซ้ำ แกไม่น่าจะไปไหนได้ไกลนัก หมอหม่องหันรีหันขวางอยู่ครู่ จึงตัดสินใจฝืนสังขารลุกขึ้นเดินงนเงียนตามไปช่วยบุญนำ กลุ่มคนที่ว่าชัดเจนเลยไม่มีใครคนไหนที่รูปร่างหน้าตาเป็นผี แต่ก็ยังไม่กล้าสรุปเอาโดยง่าย ได้แต่ท่องไว้ในใจเพื่อปลอบตนเองไม่ให้ขาสั่นระริกหยุดเดิน ผีไม่มีจริงผีไม่มีจริง แม้สิ่งที่ท่องอยู่นั้นจะค้านกับทุกเหตุการณ์ที่พบเจอมาก็ตาม หมอมองถึงจะกลัวแสนกลัวแต่ก็ยังตามหลังไวๆของบุญนำและคนกลุ่มนั้นเข้าไปในหมู่บ้านจนได้ ขณะเดียวกันบุญนำที่กำลังจัดการหาบน้ำหาบท่ากลับมายังที่พักเพื่อให้หมอหม่องเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วพบเพียงความว่างเปล่าทั้งพรานชุ่มและหมอหม่องหายไปใจเด็กหนุ่มไม่ได้ห่วงสิ่งใดเลยนอกจากความปลอดภัยของพี่ครูที่พร่ำสอนสรรพวิชาให้ตน เหลียวมองไปยังหมู่บ้านร้างราวกับจะรับรู้ถึงอะไรบางอย่างอุทานน่าเครียดพี่ครู โปรดติดตามตอนต่อไป และอย่าลืมนะครับทุกท่านช่วยกันสมัครเป็นสมาชิกกับอุทัยทิพย์ channel นะครับแล้วเราก็จะได้มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังกันต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ